เรามาลองกันที่ map นี้ครับ map เดินหรือจะตุย เอาแหละเป็นยังไงวะเนี่ย กติกาก็ตามชื่อ map เลย นี่คือโฉมหน้าผู้ท้าชิง กว่าสิบสิบคนโอ้ยผมอยู่หัวแถวว่ะ เอาแหละถ้าพร้อมแล้ว ฉันขอให้นายพวกนายโชคดีนะกันนะ ไปกันเลย Ready go ไปกันเลยครับ เฮ้ย ต้องวิ่งเปล่า โอ้โห คนโคตรเยอะ เยอะจริง อาจ้าเพื่อนผมอยู่ไหนเนี่ย นี่เลย ขบวนแห่นาค เอาแหละ อะไรอะโซ่พันธนาการ กูคู่กับใครวะเนี่ย เฮ้ย นายเหรอ ที่คู่กับฉันน่ะ อย่าแย่งกับข้าวฉันนะ ได้เวลาหากับข้าวแล้ว มา นี่ฟาร์มนิดนึงเอ๊บชึบ เฮ้ย โอ้โหอันนี้ จะตก โอ้โห ตกกันเพียบเลย <laughs> แต่ว่าผมเซียนนะครับพวกเนี้ย ยังมีอีกเหรอ โอ้โห เห็นคนตกเยอะก็เอาเลยนะ มา ต้องรอดให้ได้ จังหวะนี้ โอ้โห มีไขว้ด้วยนะ ไปกันต่อเลยครับ เก็บไฟฉายว่าผมได้ไฟฉาย นี่ โอ้โห นี่แม่งโคตรปราบเซียนเลย ล่วงกันเพียบ <laughs> เฮ้ย เจ้ย ตรงนี้แม่งโคตรมืด ถ้ามันมีไฟฉายนี่คือแบบ มืดมืดนะฮะ ป่ะ โอ้โห โซนนี้ มีกังหันลมด้วย ต้องระวังนิดนึง นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ เจ้ยหลบ รอด ผมรอดว่ะ ไปกันต่อเลย เฮ้ย มันมีมีดอ่ะ แต่ว่า เป้ามันเล็งไปที่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ potato ระเบิด potato เอาไป เอาไป เออ เอาไปครับ <laughs> นี่แหละคือการให้ วิ่ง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 หนี วิ่งหนี ตุ้ม เอาแหละ ชิวๆ ในป่าสบายใจเหลือสี่คน มา มีเบอร์รี่ อันนี้แม่งฮิวนะ ฮิวเลือดด้วย โคตรดีเลย ไปกันต่อเลยครับ โอ้โห มาอีกแล้ว เอาไปดิ เออ เอาไป เออ เอาแม่งไม่ติด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิปหายแล้วกู อ่ะอ่ะ ไม่เป็นไร บาดเจ็บนิดหน่อยอ่ะ นี่เลยเก็บพยาบาลเมื่อกี้ มาดูสิ เย้ยมาอีกแล้ว <laughs> พี่รูทพี่รูทได้ไป เออ นั่นแหละให้ไป เรียบร้อยเปล่า ตูม กลายเป็นโกโก้ครัน ไปกันต่อ <laughs> เฮ้ย <laughs> แม่งเอ้ย รู้สึกว่าตรงนั้นมันจะนัวๆกันนะ เหมือนเป็นจะเป็นใครวะถืออยู่มาแวบๆ ไปผมไปต่อแล้ว เฮ้ย นายเราช่วยปะ มานี่ ช่วยให้ไปสบายยังไงล่ะครับ <laughs> ยิบหายแล้วกูอืด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย ทำไมอะทำไมอะ ชิปชิปเฮ้ย โดนยิงเออ เวรกรรม และคนที่ได้ผ่านเข้าไป เอ้ย ไหนมาดูหน้าหน่อยซิ เฮ้ยฉันมาแล้วยังไงเล่าฉันคือน้ำคุงนะ ไหนแกต้องการอะไร เออเบิกตังค์สักยี่สิบบาทได้ป่ะครับผม อ่ะเอาไป รางวัลสำหรับแกนะทำได้ดีมากนี่เลยแบงค์ยี่สิบสิบใบ หุยหวานเจี๊ยบเอามาเลยฮะขอบคุณนะฮะลิงาโต